ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโพสต์ขอแสดงความยินดีกับประชาชนคนไทยทุกคน วันนี้พรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วถือเป็นการยืนยันหลักการคนเท่ากันทั้งในแง่ศักดิ์ศรีพลเมืองสิทธิทางกฎหมายและสวัสดิการที่ได้รับจากรัฐ และผลการโหวตในวันนี้ยังถือเป็นการพิสูจน์ว่าฝ่ายค้านและรัฐบาลสามารถทำงานร่วมกันได้ตราบใดที่เป็นกฎหมายที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเสียงของประชาชนย่อมเป็นใหญ่ที่สุดและทุกพรรคการเมืองตอบรับไปปฏิบัติผมขอชื่นชมทีมงานพรรคก้าวไกลที่มุ่งมั่นทำงานผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่โดยมีคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ณัฐวุฒิบัวประทุมธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์เอกราชอุดมอำนวยธนาสิทธิ์พ่วงอำไพณทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์และทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกคนผมดีใจที่พวกเราเดินทางร่วมกันและภูมิใจในการทำงานหนักของพวกคุณทุกคน
คุณอยู่ที่ไหน ในประเทศไทย ผมไม่ได้หมายถึงสถานที่ที่คุณอยู่ หรือแม้แต่ความร่ำรวยความยากจนที่คุณมี แต่ผมหมายถึงสิทธิ์ ผมหมายถึงโอกาสในชีวิต ตั้งแต่ตอนที่คุณคลอดออกมาจากท้องแม่ สมัครเข้าโรงเรียน หางานทำ ผ่อนบ้านสักหลัง เปิดธุรกิจใหม่ รวมถึงการรักษาตัวเมื่อยามเจ็บป่วย ถ้าผมจับคนไทยเกือบเจ็ดสิบล้านคน มาต่อแถวเรียงกัน ตามลำดับ และตามสิทธิ์โอกาส ที่คุณได้ จากรัฐไทย ที่คุณได้จากประเทศนี้ คุณคิดว่า คุณอยู่ตรงไหน ในแถวของคนกว่าเจ็ดสิบล้านคนนี้ คุณอยู่หัวแถว คุณอยู่กลางแถว หรือคุณอยู่ปลายแถว คุณมีสิทธิ์และโอกาสเท่ากับคนอื่นๆแค่ไหน ในสังคม คำถามที่สอง คุณคิดว่า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนในโลกใบนี้ ใช่ครับ ผมไม่ได้หมายถึงที่ตั้ง ในเชิงภูมิศาสตร์ ผมไม่ได้หมายถึง โลกอยู่ในประเทศไทยอยู่ในทวีปไหนในโลกใบนี้ ผมไม่ได้หมายถึง รายได้ของประเทศไทยเมื่อเทียบกับประเทศอื่น แต่ผมหมายถึง คุณภาพและการบริการของภาครัฐ ผมหมายถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้คนที่อยู่ในประเทศนี้เติบโต เรียนรู้ ได้ใช้ชีวิตที่มีคุณค่า ได้ชีวิตที่เปี่ยมความหมาย ถ้าผมจับประเทศที่มีอยู่ในโลกเกือบสองร้อยประเทศ มาต่อแถวเรียงกัน ตามลำดับคุณภาพของการให้บริการของรัฐ ตามลำดับคุณภาพของการใช้ชีวิต คุณคิดว่า ประเทศไทย อยู่ตรงไหน อยู่หัวแถว อยู่กลางแถว หรืออยู่ปลายแถว แน่นอนครับเราทุกคน เลือกเกิดไม่ได้ ว่าจะเกิดมาในครอบครัว ที่ยากดีหรือมีจน และเช่นเดียวกัน ประเทศไทยก็เลือกไม่ได้ที่จะไปตั้งอยู่ในทวีปไหนบนโลก นั่นเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเรา แต่สิทธิและโอกาสในชีวิตของแต่ละคน เป็นสิ่งที่เราเลือกได้เป็นสิ่งที่เราสร้างได้เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนกับการบริการของภาครัฐ การแข่งขันทางธุรกิจ และมาตรฐานความเป็นอยู่ เป็นสิ่งที่แต่ละประเทศสร้างได้เปลี่ยนแปลงได้ทั้งในทางที่ดีและในทางที่ร้าย แต่ทำไมสิทธิและโอกาสของคนไทยที่อยู่กลางแถวและคนไทยที่อยู่ท้ายแถว ช่างแตกต่างกับคนไทยที่อยู่หัวแถว ราวฟ้ากับเหว ทำไมบริการของภาครัฐและมาตรฐานการใช้ชีวิตในประเทศนี้ ถึงถูกประเทศอื่นๆทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ เงินทุกบาท ที่ใช้หว่านโฆษณาประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลคอสอช. คือเงินทุกบาทที่ไม่ได้ใช้ ไปเพื่อทำให้โรงเรียนของเราดีขึ้น เงินทุกบาทที่ถูกใช้เพื่อซื้ออาวุธเข้ากองทัพ คือเงินทุกบาท ที่ไม่ได้เพิ่มให้กับสวัสดิการของงบบัตรทอง ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย แพร่กระจายไปทุกมิติ และในขณะที่ประเทศไทยไม่เคยได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ไม่สามารถยืนบนเวทีโลกได้ อย่างทรนง ทั้งทั้งที่ เรามีทรัพยากรเรามีความพร้อมกว่าประเทศอื่นๆมากมาย ประเทศของเรา ก้าวเดินอย่างสเปะสปะ เติบโตอย่างไร้ทิศทาง มานานเหลือเกิน ทุกท่านครับ พรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นและรวมตัวกันเพื่อเสนอเส้นทางใหม่ให้กับสังคมไทย เราอยากเห็นประเทศไทยที่ก้าวเดินไปอย่างมีทิศทาง เราอยากเห็น คนไทยเท่าเทียมกัน ประเทศไทย เท่าทันโลก คนไทยต้องได้รับสิทธิ์และโอกาส ที่เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเติบโตมาในสังคมแบบไหนไม่ว่าคุณ จะเติบโต มาในจังหวัดใด ไม่ว่าคุณจะมีเพศสภาพอย่างไร เราต้องยืนยัน ในสิทธิ์และโอกาสของคนไทยที่เท่าเทียมกัน เราถูกทำให้เชื่อว่าความรวยความจน เป็นเรื่องของความพยายามส่วนบุคคล ทั้งๆที่ความเป็นจริงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเกี่ยวโยงอยากหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสิทธิเสรีภาพและคุณภาพของการให้บริการภาครัฐ อย่าให้ลูกหลานของเราถูกกักขังโดยชาติกำเนิด เพราะความไม่เท่าเทียมกันในสังคม หลายคนบอกผมว่า จะทำให้ประเทศไทยเท่าเทียมกันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่เป็นเรื่องเพ้อฝัน ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง ในประเทศนี้ได้ ผมอยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง ให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของความฝันของคนธรรมดา เพื่อที่จะบอกว่าสังคมใหม่ที่ดีกว่านี้เป็นไปได้ เรื่องที่ผมจะเล่าคือเรื่องของการได้มา ของหลักประกันสังคมในประเทศไทย ประกันสังคมถูกผลักถูกทำให้เป็นกฎหมาย ในปี สองสี่เก้าเจ็ด แต่ก่อนที่จะถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง การทำรัฐประหารซึ่งนำมาซึ่งการเกิดขึ้น ของรัฐบาลเผด็จการจอมพลสฤษดิ์ ได้ทำลาย กฎหมายประกันสังคมก่อนที่จะถูกนำมาใช้ พี่น้องผู้ใช้แรงงานและคนที่อยากเห็น คนยากคนจนมีสวัสดิการ ต้องใช้เวลาอีกถึงสี่ทศวรรษ กว่าที่จะทำให้หลักประกันสังคม กลายเป็นกฎหมายและบังคับได้จริง ในปี สองห้าสามสาม ประกันสังคมคือผลของการกล้าฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า ผลของการรวมพลัง รณรงค์อย่างแข็งขัน ผ่านการเมืองที่เปิดกว้าง และคือผลของการยืนหยัดต่อสู้ ถึงอนาคตที่เราฝันถึง ปัจจุบันนี้มีคนเป็นล้านคน ที่ดำรงชีวิตอยู่ ด้วยการพึ่งพาประกันสังคมซึ่งเป็นรากแก้วของรัฐสวัสดิการ นี่คือความฝันนี่คือเรื่องราวการต่อสู้เรียกร้องของคนธรรมดา แล้วมันพิสูจน์แล้วว่าคนไทยทำได้ ในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำให้สังคมไทยเท่าเทียมกัน เราทำมาแล้ว และถ้าเราร่วมมือกัน เราจะทำได้อีกครั้ง นอกจากอนาคตที่เท่าเทียมกันแล้วเรายังต้องสร้างมาตรฐานบริการของรัฐ ให้เท่าทันกับโลก ต้องขีดเส้นใต้ไว้ให้ชัด ต้องยกระดับ ประเทศไทยยกระดับความเป็นไทย ให้เป็นไทยที่สากล เป็นประเทศไทยที่ทะยานไปอย่างเต็มศักยภาพ ไม่น้อยหน้าใครในเวทีโลก
Music.